ผมสุวัฒน์ มีมุขนะครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนนะครับ วันนี้ยินดีมากมามาแชร์ความรู้แล้วก็สิ่งที่บางจากเราทำในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ sustainability แล้วก็เรื่องของ social innovation ด้วยนะครับ ซึ่งบางจากเราทำเรื่องนี้มาติดต่อกันเป็นระยะนานนะครับ เราใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุด ในการในการสร้าง innovation แล้วก็การบริหารการจัดการของบางจากเองนะครับ เริ่มต้นจาก sustainability sustainability นะครับ หรือว่า ยู เอ็น เอส ดี จี เนี่ยมีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อ บางจากเราตัดออกมาในส่วนที่เราสามารถทำได้อยู่ เก้า ข้อนะครับ ในส่วนของ เก้า ข้อเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับของไทย มันก็จะมีส่วนของที่เรียกว่า บี ซี จี Bio Circular Green นะครับ แล้วก็ส่วนอีกอันหนึ่งที่เรียกว่า อี เอส จี นะครับ ก็คือ Environmental Social แล้วก็ Governance นะครับ แล้วก็ในนั้นเนี่ยก็จะมองเห็นภาพของว่าทาง ยู เอ็น เอส ดี จี เนี่ยจะต่อกับของเราได้ยังไงนะครับ ซึ่งแต่ละอันตรงนี้มันรวมกันแล้วก็จัดการกันเป็นเป็นระบบทั้งหมดนะของบางจากก็พนักงานของเรา เข้าใจตรงนี้เพราะเป็นพันธกิจหลักนะครับ บอกกันตั้งแต่ในระดับบอร์ดระดับ ผู้บริหารพนักงานรับรู้หมดว่าเราจะต้องใช้วิธีการตรงนี้ทำด้วยนวัตกรรมสีเขียวนะครับรังสรรค์นวัตกรรมการจัดการกันอะไรที่มากขึ้นจัดการขึ้นเพื่อ ไม่ใช่แค่บางจากเพื่อประเทศและเพื่อโลกของเรานะครับ ซึ่งแต่ละอย่างเนี่ยเราก็เริ่มสร้าง innovation ในจุดเล็กๆกันภายใน แล้วก็สร้างตรงนี้เพื่อให้ออกมาในในแง่ของโซเชียลรอบโรงกลั่น ไกลจะเป็นถึงก็ข้างนอกด้วยนะครับ อย่างเช่นการลด ลดฝุ่นเป็นต้นนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมี Impact กับในระดับประเทศในระดับภูมิภาคได้นะครับ รวมจนถึงเราก็มองไกลจนถึงว่าเราจะต้องมีแผนไปข้างหน้านะครับ ก็คือ Net Zero ใน สองพันห้าสิบ ซึ่งเราใช้ Pathway หรือว่าวิธีการไปถึงให้ได้ด้วย บี ซี พี Net สามหนึ่งหก นะครับ สามหนึ่งหก ก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องลดด้วยตัวเองด้วย efficiency ของการกลั่นการวิธีการจัดการการบริหารในอาคารทั้งหมดให้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือการเข้าไปช่วยร่วมปลูกป่าใช้ nature มาเป็นตัวช่วยนะครับ หรือว่าการใช้หญ้าทะเลมาเป็นตัวดูดซับอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะครับ ซึ่งเราจะต้องไปหาการทำนวัตกรรมใหม่ๆ ทำ carbon capture และ carbon storage รวมจนถึงคาร์บอนเครดิตให้เกิดขึ้น ซึ่งเป็น pathway ยาวมากนะครับ จากปัจจุบันไปถึง สองพันสามสิบ ให้เป็น carbon neutral และ Net Zero ใน สองพันห้าสิบ ซึ่งซึ่งหวังว่าวันนี้เนี่ยทางน้องๆ ทางทีมงานและอาจารย์เนี่ยเห็นภาพร่วมกัน แล้วก็ช่วยกันส่งเสริม บางจากก็จะมีส่วนส่งเสริมส่วนนี้อย่างเต็มที่เลยครับ ขอบคุณครับ
อีกนิดนึงครับอาจารย์ เอ่ออาจารย์มองว่าสิ่งประดิษฐ์เนี่ยผมอาจจะส่งเสริมนักศึกษาหรือผู้ที่มาวันนี้เนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของเอ่อความยั่งยืนตรงนี้อย่างไรได้บ้าง
อ๋อ จุดเริ่มต้นตอนนี้เนี่ยผมว่าน้องๆเป็นจุดเริ่มคิด ว่าปัญหาอยู่ที่ตรงไหน อันนั้นคือส่วนเริ่มต้นแล้ว ให้เขาเห็นปัญหาให้เขารู้ปัญหา แล้วเขาเริ่มคิดถึงปัญหา และหาแนวทางแก้ปัญหายังไม่ต้องใหญ่ก็ได้ นะครับ เมื่อไหร่ที่เรามีมีจุดเล็กๆ ก็คือเป็นมดเล็ก ๆ กระจายกันไปทุกที่ทุกทาง ปัญหาเขาเริ่มกระจายออกมา แล้วเริ่มเอาปัญหายกขึ้นมา เขาเองอาจจะเป็นตัว drive ในการเริ่มต้นบอกว่าควรทำแบบนั้นสิสำหรับมหาวิทยาลัยควรทำแบบนี้สิสำหรับชุมชนในหมู่บ้านในที่ที่อยู่ของเขาในตรงนั้นนะครับ จากตรงนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มคิดว่าแล้วทำอะไรแปลกๆ ใหม่ ๆ ที่สามารถจะลดได้นะครับ ทางวช ทางอว ก็จะมีเงินส่งเสริมเพื่อให้เขาทดลองทำจริงๆนะครับ ถ้าเขาไม่ได้ทดลองทำมันก็จะไม่มีทางเกิด นะครับ พอเขาเริ่มทดลองทำแน่นอนนวัตกรรมกว่าจะไปถึงจุดที่มันใหญ่ได้ มันต้องทดลองทำเล็กๆ จากเล็กๆ เรียบร้อยแล้วมารวมๆกัน มันก็ใหญ่มากขึ้นและทำที่ดีมากขึ้น แล้วก็จะมีแหล่งเงินทุนที่ผมบอกว่าแหล่งเงินทุนมันจะเข้ามาเสริม ก็ต่อเมื่อเป็น ไอเดียที่ดีและมีวิธีการที่จะสร้างมันให้เกิดไปข้างหน้า ซึ่งมันจะเป็นสเกลเป็นเป็นไพขึ้นมาอย่างนี้นะครับ น้องๆเนี่ยจะเป็นส่วนเริ่มต้นที่ไพแรกๆเริ่มที่ปลายปลายกว้างๆก่อนเลย แล้วก็ค่อยสเกลเข้ามาสเกลเข้ามา ถ้าเราไม่มีปลายกว้างเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นจุดยอดที่จะทำให้เกิดได้ นะครับ
อยากให้พูดถึงนวัตกรรมเอ่อวินโนนี่หน่อยนะคะ
แล้ว ครับ
ขององค์กรนะคะ
ขอวินโนนี่นี่ก็เป็นเป็นการทำ design thinking จากภายใน โดยน้องๆเนี่ยก็เข้าไปคุยไปศึกษา แล้วก็ดูว่าตัว ปัญหาของที่วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ จนเขารู้ว่าพี่วินเนี่ยมีหนี้ นะครับเขาเลยโครงการว่าจะทำยังไงให้พี่วินไม่มีหนี้ชื่อโครงการก็เลยกลายเป็นวินโนนี่หลังจากนั้นแล้วเขาเริ่มหาวิธีว่า แล้วเราจะพัฒนาตัว business model กับตัว product service เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เริ่มต้นบอกว่าเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาเพื่อเพื่อสิ่งแวดล้อม ก่อนที่จะเอามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาขายมาให้เขาเช่า ก็ต้องมาให้ทดลองให้เขารับรู้ก่อนนะครับ อันนั้นก็คือขั้น empathy แล้วลองลองทดลองทำทำหลังจากที่เขาลองทำเรียบร้อยแล้วเขาก็คิดต่อว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการจัดการยังไงกับมอเตอร์ไซค์เขาทำงานได้อยู่ตลอดเวลานะครับ แปดชั่วโมงสิบชั่วโมงสิบสองชั่วโมง ก็เลยบอกว่างั้นทำให้ไม่หยุดเนี่ยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยวิธีการรวดเร็ว เปลี่ยนแบตเตอรี่ภายในวิธีการ หนึ่ง นาที สอง นาทีเสร็จเหมือนเหมือนเติมน้ำมันเหมือนกัน ก็กลายเป็น swapping แบตเตอรี่ก็ไปหาวิธีการสร้าง station เพื่อให้ให้ให้พี่วินเนี่ยสามารถที่จะมา swap ได้นะครับ จากตรงนั้นเราก็บอกว่างั้นพี่วินขับไกลขึ้น ก็ก็ต้องมี station เยอะมากขึ้นนะครับ พอพี่วินกลับไปขึ้น station เยอะมากขึ้น คนอื่น รูปแบบอื่นเริ่มเข้ามาแล้ว ก็คือพวกที่เป็นไรเดอร์นะครับ ซึ่งพวกนั้นนะขับไกลนะ คนหนึ่งนี่ขับไกลเป็นบางคนขับทีห้าสิบกิโลร้อยกิโลก็มี งั้นเราก็เลยขยายตัวจุดที่เป็น swapping station ซึ่งเขาพอขับไกลเขาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเขาจะมีปัญหาเรื่องว่ามอเตอร์ไซค์ขับไปแล้ว หาที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ จนถึงตอนนี้เรามีอยู่ มากกว่า ห้าสิบ แห่ง เราตั้งใจให้เป็นร้อยแห่งภายในปีนี้ แล้วก็มีคนขับประมาณสักพันกว่าคน นะครับในปีนี้ก็เป็นสเกลที่สูงมากขึ้นและน่าจะเป็นรายแรกๆในประเทศไทยที่สามารถมีสเกลใหญ่ในนี่ตอนนี้เราเริ่มต้นที่กรุงเทพและปริมณฑลก่อนนะครับหลังจากนี้ละถ้ามันเป็นไปได้ก็จะสามารถสเกลไปที่หัวเมืองหลักๆได้ ครับ
อืม
จะถามเรื่องคาร์บอนเครดิตนะครับผม
ครับ
คาร์บอนเครดิตเนี่ยเราถ้าเราเกิดจะขายคาร์บอนเครดิตต้องทำยังไง